นี่ครับได้ทำการลงตู้นะครับ สวยนะครับ ปอมคอสนะครับ วายคอสนะครับ ก็คือคอสผสมกับปลาป่านะครับ สวยเลย นะฮะ กำลังสำรวจบ้านใหม่ก่อนนะครับ ปลามังกร แล้วกลุ่มพวก Geophagus นะครับ ปลาเทวดานะฮะ แล้วก็นี่เทวดาอัลตัม มาอีกฝั่งหนึ่งก็นี่ฮะมังกรที่เห็นนะฮะ มานาคาปรูหลังแดงนะ แล้วก็อัลตัมตัวเล็ก นะฮะ เพเคลลี่เผือกนะครับ แล้วก็ Geophagus Proximus นะครับตอนนี้ สวยนะครับ เดี๋ยวค่อยทำการอัปเดตต่อนะครับ สมมติบ้านใหม่